มาวันนี้นะครับผมจะมาสอนไม้ซอยเท้าปิดตัวชุบนะครับสำหรับคนที่ยังทำไม่เป็นนะครับสามารถปิดได้ทุกมุมเลยครับแล้วก็เป็นมุมสามเหลี่ยมหรือว่ามุมอับนั่นเองนะครับสามารถปิดได้หมดตามปกติเนาะใครยังทำไม่เป็นดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยครับไปดู วิธีการทำนะผมต้องมี2คนนะครับก็คือมีเราแล้วก็เพื่อนเรานะครับหรือว่าใครก็ได้นะครับฝั่งศัตรูก็ได้นะครับก็คือต้องให้เขาวิ่งเข้ามาหรือว่าวิ่งออกไปนะครับแล้วเราก็กดเหมือนบูทคนเลยนะครับก็คือตีคลาสสิกไปนะครับก็คือ Shift W คลิกซ้ายนะครับจากนั้นให้เรากดแตะทิศทางที่เราจะไปนะผมก็สมมติไปทางขวากด D แล้วก็คลิกขวา space bar แค่นั้นนะครับมันก็ไปแล้วครับหรือว่าเป็นการหันเมาส์ก็ได้นะครับคือกดคลิกขวาแล้วก็ space bar ก็ได้นะครับโอเคไหมไม่ยากโอเคเดี๋ยวผมให้ไปดูวิธีการวิ่งของเพื่อนเรานะครับว่าต้องวิ่งไงนะโอเคไหมแค่ให้เพื่อนเราวิ่งวนนะครับแล้วก็วิ่งตรงเข้ามาหาเราก็ได้ครับหรือว่าวิ่งออกก็ได้ครับได้เหมือนกันเลยแค่นั้นเลยครับหน้าที่มีแค่นี้เลยเดี๋ยวไปดูแบบ slow motion กันเลยนะผมไปดู